นายไปอเมริกา เมื่อไหร่อ่ะ
เออไม่เกินเดือนเนี้ยค่ะ
นายจะไปที่ไหนอ่ะ
ไปแคลิฟอร์เนีย
อืม น่าจะไปอยู่กับใครอ่ะ
อืมพอดีนะมีเพื่อนอยู่ที่นู่นแต่จริงๆเนี่ยตอนไปเนี่ยก็คือจะบินไปด้วยกันก็คือเพื่อนผู้ชายคนที่นายเคยพามาให้พี่เอรู้จักไง
แล้วที่นั่นอากาศก็หนาวนะแนน
พี่เอเดี๋ยว
แนนและแนนก็ไม่ชอบใส่เสื้อกันหนาว
เดี๋ยวค่ะแป๊บแป๊บหนึ่งค่ะพี่
แนน แนนไม่ไปได้ไหมอ่ะ
ทีละคำถามได้ไหมคะ คือว่าแนนก็ ขอโทษค่ะ
รู้ดียิ่งกว่าใคร รู้ใจเธอดีน้ำเสียงและท่าทางนี้หมายความอย่างไหนความลับในใจ ค่อยๆเผยให้ฉันเดา เริ่มมาตั้งแต่เธอและเขาเจอกันถึงแม้เริ่มต้นตอนนั้นฉันยังไม่รู้แต่ใช้เวลาไม่นานก็เข้าใจ มองภาพชัดเจนเอาเวลาไหนแอบไปเจอเขาเมื่อฉันเผลอเหนื่อยไหมเธอต้องทำอีกนานอยากไปกับเขาแต่ดันไม่ฉันใช่ไหมที่เธอเกรงใจ ไม่ต้องขอฉันก็จะทำให้ไม่ขอฉันก็จะไป ให้จะทิ้งให้เธอ อยู่กับเขาอย่างที่ต้องการไม่ต้องขอฉันก็จะยอมให้ถ้ารักเขาก็เข้าใจ ได้จะยากอะไร ก็แค่หัวใจหัวใจหัวใจดวงเดียวย่อยยับไป เข้าใจว่าเธอเองก็คงอึดอัดอยากรักคนที่เธอรักห้ามกันไม่ไหวถึงแม้ไม่พูดอะไร แต่อาการเธอก็ชัดเจนเอาเวลาไหนแอบไปเจอเขาเมื่อฉันเผลอเหนื่อยไหมเธอต้องทำอีกนานอยากไปกับเขาแต่ดันไม่ฉันใช่ไหม ที่เธอเกรงใจ ไม่ต้องขอฉันก็จะทำให้ไม่ขอฉันก็จะไป ให้จะทิ้งให้เธอ อยู่กับเขาอย่างที่ต้องการไม่ต้องขอฉันก็จะยอมให้ถ้ารักเขาก็เข้าใจ ได้จะยากอะไร ก็แค่หัวใจ หัวใจหัวใจดวงเดียวย่อยยับไป ไม่ต้องขอฉันก็จะทำให้ จะทิ้งให้เธอ อยู่กับเขาอย่างที่ต้องการไม่ต้องขอฉันก็จะยอมให้เธอรักเขาก็เข้าใจ
เอ่อ พี่รันคะ เดี๋ยวแนนขอตัวไปก่อนนะคะ
จะยากอะไร
บ๊ายบายค่ะ
ก็แค่หัวใจ
แนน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 
อืมแนน แนนไปเรียนนี่ไปเรียนด้านไหนเหรอคะ
ไปเรียนทำอาหารค่ะ
อืม เฮ้ยมันยากเหมือนกันเนาะ
นึกว่าไม่ยากหรอกไม่เกินความสามารถแนน
อืม <laughs> แล้วทำไมถึงจะเรียนต่อด้านอาหารล่ะ
อืม ชอบมีคนบอกว่าแนนทำอาหารไม่เป็นพี่เอนี่แหละตัวดีเลยแนนก็เลยกะว่า
อืม
ไปเรียนเสร็จอย่างน้อยเนี่ยได้เอามาใช้บ้างก็มาทำกับข้าวให้พี่เอกิน
อืม เออนะพี่เอชอบกินอาหารนี่เนาะ แล้วจะไปอยู่นานไหม
อืมคิดว่าไปไม่เกินปีอะค่ะ
สัก2 ปีไม่ดีกว่าเหรอมันว่านะ มันจะได้จบแบบสาขาโภชนาการไปเลยไง <laughs> นี่จะบอกให้นะเขาบอกว่าที่นั่นน่ะเขามีร้านที่ค่อนข้างเกี่ยวกับพวกทางด้านอาหารโดยตรงนี่ ไม่อยู่ที่นั่นไปเลยล่ะ <laughs> ดีออกได้ทำงานทางด้านนี้โดยตรงเลยเนาะพี่เอเนาะ
เออ ร้านวันนั้นอะพี่ไป ช้อปปิ้งมา เห็นเสื้อ สวยมากเลยอยากจะให้ร้านไปเลือกให้หน่อยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ร้านไปเลือกให้พี่หน่อยแล้วกันนะ
<laughs>
นะคือเลือกไม่ถูกนะ
ค่ะ